ประเด็นฟุตบอลที่น่าจับตามองโดยมาร์กโต๊ะยิ้มอยู่กับฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษโคปาอิตาเลียคัพเดนมาร์กคัพในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 4 ธันวาคม พ.ศ. 2568 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสถิติในบ้านฤดูกาลนี้ถึง 66.67% ในขณะที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดมีอัตราชนะนอกบ้านเพียงแค่ 16.67% นอกจากนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 17 เสมอ 5 และแพ้เพียง 2 ใน 24 ครั้งที่พบกับเวสต์แฮม ชนะ 5 ครั้ง พวกเขาปิดครึ่งแรกแบบไม่เสียประตูใน 5 ครั้งนั้นด้วย ดังนั้นพวกเขาน่าจะชนะในเกมนี้ผลที่น่าจับตามองคือเกมสูง 3 ลูกน่าจัดไปมากที่สุด โบโลญญาคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียครับในฤดูกาลที่แล้ว และตั้งเป้าจะคว้าแชมป์ในปีนี้ด้วย พวกเขามีผลงานโดยรวมที่ดีในเกมล่าสุด พวกเขาน่าจะชนะในเกมนี้และชนะมากกว่า 2 ลูกขึ้นไป จัดเจ้าบ้านน่าจะกำชัยมากที่สุด ลาซิโอฟอร์มล่าสุดไม่มั่นคงแพ้ไป 2 นัดจาก 3 นัดที่ผ่านมา ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาแพ้ 7 นัดจาก 10 ครั้งล่าสุดที่พบกับเอซีมิลาน ซึ่งเอซีมิลานกำลังอยู่ในช่วงที่ชนะรวด มองเอซีมิลานคว้าชัยเก็บแต้มกลับบ้าน มิดทิแลนด์ดวลเดือดกับโจทย์เก่านอตเจลแลนด์ยิงถล่มนัดล่าสุดแบบไม่ยั้ง นัดนี้โอกาสมาถึงครั้งรองรับการเก็บแต้มรวมสกอร์ การเจอกันครั้งนี้เหมือนว่าจะเป็นบ้านใครบ้านมันมากกว่า มองว่าต่อมิดทิแลนด์ยิงข้ามหัวยิงกระจาย ใครต้องการเข้าร่วมพันธมิตรกับเราสามารถติดตามการวิเคราะห์แบบเจาะลึกได้โดยตรง กดติดตามกดแชร์ออกไปแล้วเจอกันใหม่นะครับ